กลายเป็นเรื่องดราม่าที่วนกลับมาอีกรอบนะฮะกับประเด็นของพระเอกการ์ตูนโชเนนในตำนานอย่างโกคู โงกุน หงอคง โมกุน หรืออะไรก็ตามนะครับแล้วแต่จะเรียกกันใช่ครับผมกำลังพูดถึงประเด็นดราม่าเรื่องชื่อเรียกของพระเอกจากการ์ตูนขึ้นหิ้งอย่างดราก้อนบอลอยู่นั่นเองครับเรื่องนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปยังไงและถ้าหากจะว่ากันด้วยเรื่อง fact หรือว่าข้อเท็จจริงกันแบบจริงๆแล้วเนี่ยมันอ่านว่าอย่างไรครับตามหลักภาษาแล้วทำไมถึงต้องเรียกว่าโงกุนกันไปได้คลิปนี้นะฮะมีคำตอบให้คุณแน่นอนนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันนะฮะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสนับสนุนโดย OnePlus Nord สอง ที ห้า จี สมาร์ทโฟนสำหรับเกมเมอร์เล่นลื่นแบตอึดชาร์จไวในราคาเข้าถึงได้ครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะฮะว่าถ้าหากเอาแบบ Official นะครับแล้วก็คนทุก gen เข้าใจตรงกันณตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่าโกคูครับแต่ถ้าหากจะพูดถึงคำว่าโงกุนนะฮะที่วัยรุ่นตอนปลายอย่างพวกผมเนี่ยได้ยินกันจนชินหูนะฮะวัยรุ่นช่วงต้นสมัยนี้เนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักครับก็ต้องบอกกันก่อนนะฮะว่าสาเหตุของชื่อโงกุนนั้นมาจากนักพากย์ในตำนานของไทยนะครับอย่างน้าต่อยเซมเบ้ของเรานั่นเองก็คือน้าแกนะครับใช้คำว่าโงกุนเนี่ยพากย์ในช่องเก้าการ์ตูนมาตลอดครับมันก็เลยกลายเป็นที่จดจำครับของเด็กๆในยุคนั้นและพอโตมาครับมันก็ยังเรียกกันแบบนี้เพราะฉะนั้นนะฮะก็อย่าไปถือสาอะไรวัยรุ่นตอนปลายอย่างพวกผมนะครับหรือว่าอย่างรุ่นเซียนกันเลยฮะ ทีนี้มาดูกันที่ชื่อแบบต้นฉบับกันบ้างนะครับคำว่าซงโกคูนะครับ S O N G O K U เนี่ยนะครับแต่เดิมนะฮะมันเป็นภาษาจีนอย่างที่หลายคนทราบนะครับและเขียนแบบนี้นะฮะนี่นะครับผมก็เขียนไม่เป็นหรอกครับอ่ะนะฮะให้ที่เห็นอยู่กลางจอเนี่ยครับคือถ้าหากจะอ่านแบบสำเนียงจีนฮกเกี้ยนนะครับที่คนไทยเนี่ยนำเข้ามาแปลสมัยก่อนนะฮะเราจะได้ยินเป็นคำว่าซุนหงอคงนะน่าจะคุ้นกันแล้วนะครับซึ่งมันก็คือชื่อเดียวกันเนี่ยแหละครับเพราะว่าดราก้อนบอลเนี่ยนะครับมันก็คือการนำธีมไซอิ๋วนะฮะมาทำเป็นมังงะนะครับแล้วก็แต่งอะไรของอาจารย์แกไปเรื่อยนะครับซึ่งไอ้คำว่าซงโกคูเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่อ่านคำจีนคำนี้ด้วยภาษาญี่ปุ่นหรือว่าสำเนียงญี่ปุ่นนะครับและด้วยความที่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันมีจำนวนเสียงที่น้อยไม่มีตัวสะกดไม่มีระดับเสียงที่มากพอทำให้สำเนียงนะครับจึงออกมาเป็นแบบนี้นะฮะก็คือซงโกคูนั่นเองซึ่งภาษาจีนตัวนี้นะฮะในภาษาอื่นเนี่ยก็มีคำอ่านที่ไม่เหมือนกับภาษาจีนหรือญี่ปุ่นเช่นกันนะครับเช่นจีนกลางอ่านออกเสียงว่าซุนวู่คงเวียดนามครับอ่านว่าตนโงคงหรือทางเกาหลีเนี่ยก็อ่านว่าซุนโอกงเป็นต้นครับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะหลายคนคงจะพอเข้าใจบริบทของคำเรียกชื่อพระเอกที่เป็นปัญหานี้ขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับคำว่าโกคูนั้นเนี่ยมันก็คือคำอ่านภาษาจีนในสำเนียงญี่ปุ่นเท่านั้นเองครับและในต่างประเทศนะครับหรือว่าภูมิภาคเนี่ยก็มีวิธีการอ่านออกเสียงคำจีนคำนี้นะครับในแบบของตนถูกไหมครับอีกทั้งการแปลชื่อตอนแรกในสมัยนั้นนะครับคือค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงนะฮะว่าน่าจะเป็นโงกูหรือว่าโงคูครับเพราะว่ามันใกล้เคียงกับคำว่าหงอคงมากที่สุด และจากชื่อเต็มนะครับที่มีการแปลว่าซุนแทนทรงด้วยโงกุนเนี่ยนะครับผมก็เลยแสดงว่าผู้แปลเนี่ยนะฮะอาจจะมีเจตนาผสมและประดิษฐ์คำใหม่จากคำว่าซุนหงอคงผสมกับซงโกคูนั่นเองนะครับไม่ต้องงงนะฮะมันก็แค่เรื่องดิ้นได้ของภาษาแค่นั้นเองครับแล้วถ้าหากอ้างอิงนะครับคำพูดนะต่อยที่มีคนจำได้ว่าเปลี่ยนเป็นโงกุนเนี่ยก็เพราะว่าแต่เดิมนะครับมันมีคำหยาบอยู่ในนั้นมันก็ฟังดูขึ้นไม่น้อยถูกไหมครับซึ่งก็อย่าทำเป็นเล่นไปนะฮะไอ้คำว่ากูเนี่ยในหนังอันธพาลสมัยผมเด็กๆนะครับผมคือพูดกันไม่ได้นะฮะไม่ได้ยินในหนังเลยนะครับต้องใช้คำแบบแบบเฮ้ยนายเราเนี่ยต้องการแบบว่าไปกับนายอะไรแบบเนี้ยนะครับผมยังใช้แบบนี้กันอยู่เลยแสดงว่ากบวนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะคุมเข้มกันสุดๆนั่นเองนะครับดังนั้นหลุดคำว่ากูมาในการ์ตูนเด็กเนี่ยยิ่งเป็นไปได้ยากใหญ่ถูกไหมครับ มันก็ถือเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นของภาษาอย่างที่บอกนั่นแหละครับถึงแม้ว่าเหตุผลเหล่านี้ที่ผมยกมานะครับอาจจะดูเป็นการแถไปหน่อยแต่ว่าตามหลักภาษาศาสตร์แล้วนะครับอย่าลืมว่าไอ้คำจีนคำนี้อ่ะเอาขึ้นจออีกสักรอบมันไม่มีการอ่านเป็นภาษาไทยที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับการบัญญัติคำนี้ว่าซุนโงกุนเนี่ยก็เพื่อเป็นการใช้ชื่อเรียกนะครับในภาษาไทยตามหลักภาษาศาสตร์นะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ในการแปลบทนะครับหรือว่าใช้ภาคเพื่อความสะดวกในหลายๆแง่นั่นเองนะครับซึ่งมันก็รวมไปถึงเรื่องของการออกเสียงภาคด้วยนะครับโดยเคสแบบนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับคำว่าประเทศญี่ปุ่นครับที่คนไทยของเราเนี่ยออกเสียงกันว่าญี่ปุ่นประเทศเดียวเลยไม่ได้มีประเทศนิฮงนิฮอนหรือเจแปนอะไรเนี่ยที่เขาใช้กันเป็นทางการนะครับเนื่องจากคำว่าญี่ปุ่นนะครับเป็นการเพี้ยนเสียงมาจากคำอ่านว่าญี่ปุ่นของสำเนียงจีนฮกเกี้ยนนั่นเองครับสุดท้ายแล้วนะครับใครจะเรียกอะไรแบบไหนยังไงก็เรียกกันไปตามสะดวกนะครับตราบใดที่เข้าใจว่ามันคือตัวอะไรครับเอาจริงๆมันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันเป็นการเรียกชื่อแบบส่วนตัวนะครับเรียกกันเองนะฮะแต่ว่าทำงานออกสื่ออย่างพวกผมเนี่ยก็จะพยายามปรับนะครับไปใช้คำว่าโกคูเป็นหลักแทนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเขาใช้กันเป็นแบบสากลก็เท่านั้นครับแต่ถ้าหากใครอยากจะเรียกว่าโงกุนต่อไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเช่นเดียวกันนะครับผมก็ควรที่จะเข้าใจกันทั้งสองฝั่งแค่นั้นเองนะครับก่อนจากกันนะฮะยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้โงกุนโกคูโมกุนบาบาบาคอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ